สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่UTHEN REVIEW นะคะ EP ที่ 62 กันแล้วจ้าทุกคน ในคลิปนี้นะคะเราจะนำเสนอสินค้าสุดมงคลค่ะ เกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะคะ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยแก้ชงพ้นโรคพ้นภัยแล้วก็ร่ำรวยนั่นเองค่ะ อะไรต่างๆ นานาหลายอย่างเลยนะคะทำให้ผู้ที่เคารพบูชานะคะแล้วก็ได้ดิบได้ดีนั่นเองค่ะ เป็นจี้พระมงคลนั่นเองค่ะ ร้านของเรานะคะ นอกจากจะขายทองคำอันสวยงามแล้วนะคะ ก็ยังขายเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลให้กับลูกค้ากันด้วยนะคะ ใครที่ชอบสะสมต้องคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกกันเลยค่ะ นี่คือหลวงพ่อพัดรุ่นเสมามงคลนะคะ มี 2 แบบตัวนี้นะคะเลี่ยมทอง 90% ค่ะนะคะ เป็นเหรียญแท้ออกจากวัดนะคะปลุกเสกเรียบร้อยค่ะ มี 2 แบบนะคะ เป็นรุ่นเสมานั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ เลี่ยมด้วยทอง 90% นะคะ เป็นเหรียญรูปหล่อค่ะนะคะ เป็นเหรียญรูปหล่อ มี 3 ขนาดค่ะ มีขนาดที่ใหญ่กลางและเล็กนั่นเองค่ะนะคะ ถัดมาค่ะ เราจะมาที่พระรุ่นนี้นะคะ ที่ปังมากๆเลยก็คือหลวงพ่อรวยรุ่นรวยมั่งคั่งค่ะ เป็นเหรียญนะคะ ไซส์ขนาดประมาณเหรียญบาทนะคะ เป็นเหรียญแท้ออกจากวัดเช่นเดียวกันค่ะ เลี่ยมทอง 90% นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นค่ะ ก็คือหลวงพ่อรวยรุ่นรวยมหามงคลนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นรูปไข่นะคะ เป็นเหรียญเช่นเดียวกันค่ะ เลี่ยมทอง 90% นะคะ ออกจากวัดเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นหลวงพ่อรวยค่ะ รุ่นรวยรวยทวีคูณค่ะนะคะ เป็นรุ่นรวยรวยทวีคูณนะคะ เหรียญแท้ออกจากวัดเลี่ยมทอง 90% เช่นเดียวกันจ้า แล้วก็ถัดมาอีกหนึ่งองค์ค่ะ ก็คือหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนั่นเองค่ะ รุ่นนี้แบบปังมากๆนะคะ รุ่นรวยพันล้านนะคะเลี่ยมทอง 90% เหรียญแท้ออกจากวัดปลุกเสกเรียบร้อยค่ะ แล้วก็องค์สุดท้ายของเราค่ะ ก็คือหลวงพ่อรวยรุ่นรวยมหาลาภนะคะ ทรงก็จะคล้ายๆนะคะ ถุงเงินถุงทองนะคะ อันนี้แบบดีไซน์เก๋มาก เป็นเหรียญแท้ออกจากวัดค่ะ เลี่ยมด้วยทอง 90% กันน้ำทุกองค์นะคะ บอกเลย เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ใครที่สนใจอยากจะเช่าซื้อหรือบูชานะคะ เชิญได้ที่ทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ทาง LINE แอดของเราเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจนะคะ Facebook ห้างทองอุเทนอยุธยา แล้วก็ YouTube ห้างทองอุเทนอยุธยากันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางของเราค่ะ นั่นคือ TikTok ห้างทองอุเทนอยุธยานะคะ ขอให้ลูกค้าร่ำรวยและแข็งแรงขอบคุณค่ะ